มาอีกแล้วเบโนหนึ่งโดนขอมาอีกแล้ว ขอมาให้เล่นจอนสันว่าซาน
Mega kill! Request backup. Understood. Killing spree!
You're gonna need
Slain. Unstoppable!
I'll crush you into pieces!
Launch attack! Initiate retreat!
I'm gonna give you a good fix.
Slain.
You into pieces!
Request backup! Launch attack! Monster kill! Initiate retreat!
Full speed ahead!
Launch attack! Okay. Initiate retreat!
Group for battle. Don't solo push.
มา มาจัดให้ทุกคนสักทีสำหรับตัวละครจอนสันที่ว่าทุกคนขอมานั่นเองทุกคน บอกเลยว่าสำหรับตัวละครจอนสันนี่ก็บ่เคยจับลงลิ้นจักเทื่อเลยทุกคนก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเฮาอ่าครั้งแรกในใดขนาดตัวละครก็ยังบ่มีเลยทุกคนถือว่ามื้อนี้สิมาเปิดสดสำหรับจอนสันนั่นเองทุกคนอ่าถือว่าจ่ายสดเลยทุกคนเนาะจ่ายสดเป็นเงิน สามหมื่นสองพัน เนาะทุกคนเนาะเอาเดี๋ยวซื้อไปเลยทุกคนเนาะสำหรับอ่าตัวละครจอนสันถือว่าเป็นครั้งแรกตัวแรกที่ว่าทุกคนขอมาหลายแฮงทุกคนเออขอมาตั้งแต่โดนๆเลยทุกคนแต่ว่าอ่าไปเฮ็ดคลิปสู้แล้วคลิปซิดทุยคลิปซิด <laughs> เฮ็ดคลิปอมอนอีหยังลงไปก่อนแล้วถือว่าอ่ายังบ่ทันมาจับจอนสันนี่ก็ถือว่าสำหรับคลิปนี้มาจัดให้ตามคำขอ เอฟ ซี เลยเอาเอาเป็นว่าทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบโนหนึ่งแน่ทุกคนเนาะถือว่า support เป็นกำลังใจให้กันและกันใครที่ว่าอยากให้ตัวละครตัวใดก็อ่าสามารถคอมเมนต์มาได้ทุกคนเนาะเออถ้าหากว่าตัวที่บ่เป็นดีรอก็สิบ่ลินทุกคนแต่ว่าจอนสันนี่ก็คิดว่าพอสได้อยู่ทุกคนและสำหรับฮันโซก็โอ้โหขอมาหลายแฮงคือกันทุกคนเนาะเดี๋ยวว่างๆเฮาจัดให้ทุกคนอ่าก็บ่ได้หมายความว่าเฮาสิมีเวลาทุกมื้อทุกมื้อเออเพราะว่าเฮาก็มีเวียกเฮ็ดคือกันเออมีเฮียนมีหยังนั่นแหละเพราะว่าเฮาก็บ่ได้อยู่ละละ <laughs> ง่ายๆคือบ่ได้อยู่ละละหั้นแหละมันบ่แม่นว่าสิลิ้นเกมทุกมื้อทุกมื้อบ่แม่นว่าลิ้นปุ๊บสิได้ลงปั๊บอ่าเพื่อสิมาตัดคลิปเพื่อสิมาอิหยังให้ทุกคนคิดเบิ่งว่ามันลำบากมันยากส่ำใดเพื่อสิตัดแล้วเออคลิปนึงก็ถืออยู่ยี่สิบนาทีสิบปลายนาทีตัดแล้วแล้วก็มาสิมาพากอีกเออพากบ่แม่นว่าพากเทื่อเดียวจบเพื่อสิลบไปลบมาเพื่อสิแปลงนั้นแปลงนี้เพิ่มเอฟเฟกต์นั้นเอฟเฟกต์นี้ใส่โอ้ยบอกเลยว่ามันบ่ได้ง่ายคือที่ทุกคนคิดเลย <laughs> บ่แม่นว่าอ้ายลงคลิปตัวนั้นแน่ลงคลิปตัวนี้แน่ <laughs> จัดแน่บ่ทันใจเลยว่านั่นนั่นนี่เออให้ทุกคนคิดเบิ่งว่ามันลำบากส่ำใดมาลิ้นแล้วก็เพื่อสิไปตัดอีกเออบอกเลยว่ามันบ่ได้ง่ายเลยทุกคนก็คือนี่เห็นแหละลิ้นกับโทรศัพท์ยังหายแฮงปวดหัวแฮงเจ็บหัวใส่อ่าสายตาหลายเออแพ้สายตาอีกแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดแหละในเมื่อขอมาก็จัดไปเอาเป็นว่าทุกคนก็อย่าลืมกดติดตาม support ให้แน่ทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้แน่เดี๋ยว อี พี หน้าว่าสิมาลิ้นตัวใดก็รอติดตามเบิ่งทุกคนอ่าแต่ก็สิพยายามจัดให้ทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นลิ้นครั้งแรกของเราทุกคนเดี๋ยวพิมพ์บอกทีมก่อนยานลิ้นกลางเลยสิโดนด่าคือแฟนนี่ทุกคนโอ้ยบอกเลยว่าโดนด่าเละเลยขนาดลิ้นอยู่คลาสสิกปานนั้นก็ยังมีคนบอกว่าลิ้นอยู่ในแรงแน่ก็ลิ้นอยู่ในแรงพอดีโดนด่าเละจนบ่ยั้งอิหยังเลยแน่นอนมาจังหวะนี้ทุกคนมาซอยม่านทีดฟาร์มแต่ว่ามาเจอกับมันนี่ซื้อหยังวะเออเรียบร้อยไปแล้วทุกคนมักเตี่ยตอนนั้นซื้อมักเตี่ยบ่ออรุดบ่เออน่าจะเป็นออรุดออลุยนี่ยังประมาณนี้แหละอ่าถือว่าม่านทีก็เก็บไปแล้วคิวหนึ่งไปทุกคนจังหวะเนี่ยว่าจะได้ไล่ล่ากับอ่าอันยังอาลอดเอออาลอดแหละน่าจะเป็นอาลอดแต่ว่ามาจังหวะนี้ออดัดปีเกอร์เข้าไปว่าสิทุบแต่ว่าบ่ได้ทุกคนโอ้มันจะเกิดอีหลีมาจังหวะนี้เฮามีสี่ตัวทุกคนอยู่สองตัวสิอยู่รอดหรือบ่จังหวะนี้พร้อมเป็นแทงให้แต่ว่าม่านทิดเปิดก่อนเลยจังหวะนี้มาจัดกันเลยเฮ้ยเวียดเฮาเข้ามาที่ละโอ้โหบวกคนเดียวเลยจังหวะนี้ว่าจะได้โอ้โหไลลาเดี๋ยวขอถอยออกมาก่อนถ้าบ่ถอยน่าจะเรียบร้อยแต่ว่าไปทางม่านทิดเก็บไปทุกคนเนาะก็ถือว่าอ่าทางออดัดเฮาก็เก็บทางอ่าไลลาไปนั่นเองทุกคนเนาะเกมนี้มันเดือดแน่นอนทุกคนเอ้าจังหวะนี้เดี๋ยวมาเล่นกันจังหวะนี้ว่าจะได้มิชินตาดึงเข้ามาจังหวะนี้เปิดแสงไม้โอตาใส่จังหวะนี้ว่าจะได้โอ้โหจะว่าโบตายทุกคนจังหวะนี้ว่าจะได้จังหวะนี้เวทเรียบร้อยทุกคนไปทางเวทเก็บไปเฮาก็ยังบ่ทันได้จักคิวเลยทุกคนมาเดี๋ยวมาตีเตาซอยม่านทิดก่อนทุกคนเนาะเพื่อสิได้เลเวลสี่ไวๆมาจังหวะนี้เลเวลสี่มาเลยทุกคนเนาะเฮาก็อยากสตาร์ทเครื่องแต่มาทนๆแล้วมาจังหวะนี้ทุกคนสตาร์ทเครื่องเลยทุกคนเนาะพร้อมลุยจังหวะนี้ขับรถครั้งแรกไม่จะได้เฮ้ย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 อย่าบอกอย่าบอก <laughs> คิดว่าสิตามแต่ก็รอดมาได้จังหวะนี้ว่าจะได้มีตัวให้ตามหรือบ่โอ้โหแต่ว่ามีสิตาแต่ว่ามาเจอออรุดจังหวะนี้มักเตียตัวนี้สิไปใส่จังหวะนี้มานทิดขึ้นมาจังหวะนี้แทงไปเรียบร้อยทุกคนแต่ว่าสู้จังหวะนี้สู้อื้อหือบ่ได้ทุกคนแต่ว่ามาเจอมิชินตาจังหวะนี้ว่าได้จัดเลยบ่เพื่อนโอ้โหเอ็มเมอร์ลัดดาเข้าไปจังหวะนี้พร้อมลุยแน่นอนจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนไปทางมานทิดเก็บไปอีกหนึ่งตัวทุกคนโอ้โหมันอย่าเกินดีทุกคนนะครับรถครั้งแรกของเฮาเฮาก็จนอึ้งว่าเฮ้ยมันผ่านไปได้นะได้วะเออแต่ว่าจะให้ขับตามหลองตามศอกตามสอนนี่คือที่เขาเฮ็ดคลิปเนี่ยมันคือสิเป็นไปบ่ได้ทุกคนเพราะว่าครั้งแรกของเฮาเลยนี่ทุกคนครั้งแรกซื้อมาแล้วก็มาลงลิ้นเลยทุกคน <laughs> มาจังหวะนี้พิมพ์บอกทางอ่ามานทิดบอกว่าไปจัดไลล่านำกันจังหวะนี้ขึ้นมาแล้วทุกคนไลล่าสิไปไสจังหวะนี้โคตรสวยเลยแท้ไลล่าจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนหวานเจี๊ยบแน่นอนทุกคนมานทิดเก็บไปแต่ว่ามิชิตาเขามาก็บ่ได้ซอยหยังเลยทุกคนโอ้โหครั้งแรกของเฮาทุกคนเอามันเป็นมันทุกคนมาจังหวะนี้เดือดแน่นอนเลยทุกคนทีมเฮาก็คิดว่าจะเต็งหนึ่งแหละเออเต็งหนึ่งได้ได้เออเต็งในเกมนี้แหละลืมมาเต็งหนึ่ง อ่าเดี๋ยวพิมพ์บอกก่อนว่าครั้งแรกเลยนี่เออเฮาก็อึ้งเลยว่าครั้งแรกมันประมาณนี้บ่ว่าเออครับง่ายปะนี่บ่มา จังหวะนี่สปีดเข้าไปเลยทุกคนจัดไล่ๆอยู่ในป้อมเลยจังหวะนี้โอ้โหบ่ถือทุกคนเบิ่งภาพซ่านะครับทุกคนดาดน้อยเดียวเองทุกคนเนาะถ้าถือตะกี้เนี่ยน่าจะเรียบร้อยเนาะแต่ว่าม่านทิศอดบ่ไหวทุกคนต้นรถใส่เลยจังหวะนี้สิเก็บบ่ได้หรือบ่สำหรับไลล่าเรียบร้อยทุกคนโอ้โหม่านทิศเก็บไปขาไม่หยุดสุดไม่อยู่มันอยากเกินอะไรนะด็อกเตอร์ โอ้โหตาฮับต่ำตะกี้นี่น่าจะสวยงามทุกคนแต่ว่าขี่รถกายมาเลยมาจังหวะนี้ว่าจะได้มีสิตาดึงออกมาจังหวะนี้มีทั้งสู้เข้ามาโอ้โหจำเป็นต้องถอยออกมาก่อนทุกคนถอยออกมาก่อนแต่ว่าสู้เข้ามาจังหวะนี้มันจะได้เข้ามาตีอยู่ในป้อมจังหวะนี้เปิดแก่แขนแล้วฟิกเกอร์ออกไปน่าจะบ่รอดทุกคนจังหวะนี้เปิดอันตีใส่ทุกคนต้องขับรถเหยียบคอมันเลยบ่แม่นลูก หัวหน้าเฮาดอก <laughs> จังหวะนี้โอ้โหเสียดายมีสิตามายืดลัดก่อนหรือว่ามาใต้แทนบ่จังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนโอ้โหมีสิตาก็หักสู้แฮงน่าจะหักเซียวมันแฮงทุกคนแต่ว่าเซียววันนี้ไปจังหวะนี้ออดัดบินไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นทางอ่านักเวทเฮาทุกคนเนาะปล่อยพลังใส่เรียบร้อยเลยมาจังหวะนี้สตาร์ทเครื่องอีกคือเก่าทุกคนนั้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 นโอ้ย ทุกคนมาตั้มของหัวอยู่นี่ก่อนเออมาตั้มของแมงมุมนี่ก่อนเสียดายไปทุกคน <laughs> คิดว่าสิบ่ตั้มเลยได้นี่ตะกี้นี่ว่าสิตั้มแอวมันเอาจริงจังเลยนะสำหรับอาลอดนี่ <laughs> เออแม่นบ่อาลอดหวังว่าสิบ่ <laughs> บ่ผากซื้อตัวละครผิดติบ่ <laughs> มา จังหวะนี้คนบอกว่าหลายอย่าหาทุกคนกดอันตีขึ้นเลยจังหวะนี้สปีดไปคนเดียวมีตัวขึ้นมาหรือบ่จังหวะนี้บ่ฮู้ทุกคนแต่ว่ามาเจอจังหวะนี้โอ้โหมากับเอเมอร์ลัดเออบ่แม่นทุกคนมากับนักเวทเฮาแต่ว่าจังหวะนี้สิหนีไปไสสู้สู้สิหนีไปไสจังหวะนี้เปิดโลมแลนนำสิไปไสจังหวะนี้เดียบเออบ่แม่นสู้ทุกคนเป็นออรุดนั่นเองแต่ว่าไลล่ามาจังหวะนี้ โอ้โหไลล่ามันยิงเฮาสอง สามบาทก็กลับบ้านไปทุกคนเนาะเออมันจะเกินเลยแต่ว่ามีซินตามาบวกกับอ่าอันนี้เฮาทุกคนเนาะสำหรับไอ้เมอร์ลัดดาเขาไปจัดอยู่ในป้อมเลยว่าจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยทุกคนถือว่าถือปืนแสงไมโอตายิงทั้งไลล่าเรียบร้อยเลยเด้อโอ้โหแต่ว่าเฮาก็ต้องถอยออกมาก่อนจังหวะนี้ขอถอยออกมาก่อนเดี๋ยวเปิดอันตีโอ้โหว่าสิเปิดอันตีขับรถนี้แหละทุกคนแต่ว่าไปทางสู้เขามาเตะเฮาเดี๋ยวเดี๋ยวสู้ใจเย็นสู้อุ้ยเปิดกระแจแกงใส่หัวมันบาทหนึ่งสตันไปหนึ่งที่แต่ว่าเฮาก็บ่อยู่เลยทุกคนนั้นแลนนี้นี้จังหวะนี้แต่ว่าไลล่า ไลล่ามาจังหวะนี้ใจเย็นๆก่อนไลล่าโอ้โหฟิกเกอร์เขามาใส่เลยดีแต่ไม่เฮามีกอขาว ขึ้นมาจักหน่อยทุกคนนะจำเป็นต้องหลอดมาได้ทุกคนมาแต่ว่าทางเลนกลางออดัดก็ปั่นยัดเขาทางออรุดทุกคนนะเป็นทางม่านที่แต่ว่าเสียบเขาไปเรียบร้อยเลย โอ้โหเดี๋ยวอีกห้าสี่สามสองหนึ่งเดี๋ยวคอยจัดไปเอ็มมือลัดด้าเออเดี๋ยวจะพาไปสิ่งมากับพี่ดีกว่าไอ้น้องเออ ขึ้นมาเลยจังหวะนี้ทุกคนเนาะเออขับรถบ่มีใบขับขี่ถือว่าซื้อมาครั้งแรกจังหวะนี้เอ้ยโอ้โห เกิน มันไวเป็นไวเลยทุกคนเนาะควบคุมเบรกบ่อยู่เลยมันอยากเกินอะไรนะด็อกเตอร์ โอ้โหรถมันแห้งไปแห้งแล้วว่ามันรถซื้อมาใหม่สู่แวนมันยังดีทุกคนมันโดดเป็นโดดเลยโอ้โหเกินไปเลยทุกคน <laughs> ตั้มขอกหลอดก่อนตะกี้นี่น่าเสียดายไปทุกคนสลับสู้ตามมาตำสู้กันน่าจะเรียบร้อยแน่นอนทุกคนเอ้าปล่อยให้เราหลอดไปก่อนสู้เดี๋ยวจัดเอาใหม่เดี๋ยวตอนนี้นี่ยังแปดเก้าวิทุกคนเนาะเดี๋ยวจัดกันไปเลยสำหรับอันติทุกคนแต่ว่าเครื่องนี่กะอืม จึงไปเบิ่งน้ำตายเกมเลยทุกคนเด้อสำหรับเครื่องเด้อ <laughs> จัดให้มาจังหวะนี้เมอร์ลดาขึ้นมารถเดี๋ยวพี่จะพาไปซิ่งซิ่งจังหวะนี้ว่าไงโอ้โหแต่ว่าไวเป็นไวจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้รอดบ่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 โอ้โหรอดมาเสยจังหวะนี้กลับมา กลับมาจัดเลยบ่โอ้โหแต่ว่าสปีดจังหวะนี้โอ้โหไวเป็นไวไวเป็นไวสโค้งโค้งโอ้โหรถเจือทุกคนว่าแห้งเกินรถนี่นะ มันอย่าเกินอะไรทุกคนแห้งเป็นแห้งเลย <laughs> แห้งแบบนี้ก็บ่ไหวแล้วแต่ว่าจังหวะนี้เอ็มมือก็ได้คิวไปหนึ่งคิวทุกคนเอาไปจัดกับนี่ทุกคนโอ้โหวาร์ปเป็นวาร์ปทุกคนสลับเอ็มมือละดานั่นเองโอ้โห เดี๋ยวพิมพ์บอกทีมก่อนเดี๋ยวพิมพ์จะว่าอืมทุยเดี๋ยวทีมจะว่าคือว่าจอนสันกากเทวะ
สิว่าขับรถบ่เป็นเลยเออเพราะว่าเป็นการขับครั้งแรกของเฮานั่นเองมาจังหวะนี้มาจากกันเลยออรู้จังหวะนี้ว่าได้ได้บ่คิวโอ้โหบ่ได้เป็นทางมานทิดใดคือเก่าแต่ว่าไล่ๆจังหวะนี้จัดก็บ่จัดก็บ่ไล่ๆจัดก็บ่โอ้โหจังหวะนี้อันตีก็มาพอดีเลยพร้อมสตาร์ทเครื่องแน่นอนจังหวะนี้มานทิดเข้ามาจังหวะนี้ขึ้นมารถเดี๋ยวสิพาไปเสียบจังหวะนี้ตูมไปเรียบร้อยทุกคนจังหวะนี้เก็บมีชินตาไปเลยเก็บมีชินจาไปเลยโอ้โหเอ็มมือลัดดาเข้ามาเรียบร้อยทุกคนเก็บไปทางเมซินตาได้นอนฟันดีไปทุกคนเนาะปล่อยให้เราไปเกิดใหม่แบบบ่ได้วาดมันเอง <laughs> จังหวะนี้ขอมาเคลียร์เลนก่อนแป๊บหนึ่งทุกคนนะจังหวะจังหวะนี้โอ้โหอลอดเข้ามาเรียบร้อยทุกคนนะสาดเข้ามาเรียบร้อยเลยบ่ได้เฮ็ดหยังเลย โอ้โหแห้งเป็นแห้งเลยทุกคนถ้ากลับบ้านตะกี้ก็น่าจะรออยู่แล้วมาจังหวะนี้เอมเมอร์ลัดดาขึ้นมา เปิดอันนี้ขึ้นไปจังหวะนี้สตาร์ทเครื่องเข้าไปว่าจะได้โอ้โหไปตำเสาไฟฟ้าก่อนทุกคนโอ้โหมันจะเกิดเลยทุกคนถือว่าตำเสาไฟฟ้าแห้งล่มสูงนั่นเอง <laughs> เออแห้งล่มสูงเนี่ยแต่ว่า <laughs> เอาก็ถือว่าครั้งแรกทุกคนเนาะครับขี่ก็สิบ่ปานใดทุกคนถือว่าผิดระเบียบกฎจราจรหน่อยจักหน่อยมา จังหวะนี้เปิดโล่งเข้าไปสตาร์ทเลยไล่ล่าจังหวะนี้คอได้บอคิวหนึ่งไปแล้วจังหวะนี้จัดกันเลยมันทิศจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนมันทิศขาสามทุกคนเฮาบ่ได้เป็นลาดไล่ล่านี่เราน่าจะได้บาคลังแน่นอนตะกี้นี่ทุกคน โอ้โหแอกเป็นแอกเลยสลับทีมเฮาทุกคนสีแล้วมีแถวแทงทุยมีตัวแทงแบกเป็นแบกทุกคนนะก็คือเบโนหนึ่ง <laughs> เฮ้ยขี่โมไปอีกแล้วถือว่าเป็นการลิงครั้งแรกของเฮาทุกคนใส่ซ้ำนี่ก็ถือว่าดีแล้วมาจังหวะนี้สตาร์ทรถขึ้นมานั้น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 ไปบ่อยากใต้หลีกไปเด้อ <laughs> จังหวะนี้เข้าไปรอดหรือบ่ทุกคนสิฮอดไซบ่ฮู้ทุกคนใกล้จำปาสังมาแล้วสิฮอดไซจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยทุกคนไปตำขอกแบะอยู่ฟาร์มสัตว์นั่นเองเรียบร้อย โอ้โหไปบ่ได้เลยทุกคนเอ้าเงาๆทุกคนเนาะเขาถือว่าเงามาตีลิ้นซะเออขับรถก็ไปใส่บ่ได้มาใส่บ่ได้เดี๋ยวมาตีกับหลอดนี่ลิ้นซะเออทุยหลอดได้ใส่มาตีคลิปก่อน มาทุกคนจังหวะนี้ตัดมาเปิดอันตีขึ้นทุกคนแล้วสปีดจ้ำเลยแน่นอนทุกคนเหยียบคันเร่งเจมเลยตุ้ยเหยียบคันเร่งจ้ำเลยจังหวะนี้ตัดไปเอเมอร์ระดาหนึ่งคิวไปแล้วแต่ว่าสู้จังหวะนี้เปิดโล่มเข้าไปสู้สี่หลอดหรือบ่สู้สู้สู้ไปใส่จังหวะนี้โอ้โหมานทิดเขามาเอาดาบสองอันเสียบเขาบังอูนามันแต่เรียบร้อยเลยแต่ว่ามานทิดก็โอ้โหดินเขาไปในป้อมทุกคนสุดท้ายแล้วอ้อรุดกับเขามาเก็บไปแต่ว่าจังหวะนี้ว่าไล่ล่าไล่ล่ายืนยิงอยู่นอกไล่ล่าโดนยิงอยู่นอกเรียบร้อยทุกคนทำบ่ได้เฮ็ดหยังซ้ำโอ้โหเฮาเป็นคนได้คิวทุกคนตะกี้นี่ไลล่าเป็นคนยิงไลล่าเป็นคนตาย <laughs> เออบ่ได้เฮ็ดหยังซะนะบ่ได้ลงมือได้ขาแล้วซ้ำเราเป็นคนยิงเฮาเองแต่ว่าเรากะอืมฝันดีครับฝันดีกับการเกิดใหม่นะ <laughs> มาทุกคนจังหวะนี้มีตัวได้จะขึ้นมาโอ้โหญาติกันขึ้นรถเบโนหนึ่งเลยแต่ว่าไปทางเอเมอร์ลัดดาที่ว่าเป็นค้าประจำหรือว่าลูกค้าประจำนั่นเองทุกคนเนาะสลับแท็กซี่เบโนหนึ่งจังหวะนี้เข้าไปทุกคนเนาะโอ้โหจังหวะนี้สปีดสปีดสปีดโอ้โหไวเป็นไวจังหวะนี้โอ้โหมันไวเกินนะด็อกเตอร์ <laughs> มันไวเกินรถนี่สู่แบรนด์มันยังดีโพดนี่สิได้จูบน้ำมันเครื่องออกเลยให้มันจักล็อกนี่อืมจะสิขับบ่ไหวแน่ มาเดี๋ยวมาซอยทีมมาก่อนทุกคนแต่ว่าทีมมานี่เข้ามาจังหวะนี้มาน้ำลังทุกคนเก็บไล่ล่าไปได้หรือบ่ทุกคนน่าเสียดายแต่เฮารถบ่มีแต่ว่าเอเมอร์ระดาสกิลเข้าไปเรียบร้อยทุกคนได้มาหนึ่งคิวแต่ว่ามิชินเตอร์มาจังหวะนี้เออมีชินตาไม่มีชินเตอร์จัดเลยจังหวะนี้เปิดแก้แค้นขึ้นมีตัวเข้ามาบ่จังหวะนี้สู้จัดเลยบ่สู้จัดบ่สู้โอ้โหสู้กับโอกาสแต่ว่าเขามาจังหวะนี้อาลอดโอ้โหอาลอดมาซาดเฮาทุกคนเนาะมาซาดเพื่อนเฮาตายจังหวะนี้สตาร์ทเครื่องเข้าไปสิหนีสายเดียวเอารถตั้มขามันมันขาหัก <laughs> ขาหักขาหักจังหวะนี้โอ้โหบอวิดขอกหัวตัวนี้คือเก่าทุกคนขอกแบะตัวนี้โอ้เอาเดี๋ยวมาจัดทางล่างเลยพร้อมบวกแน่นอนจังหวะนี้ทุกคนเนาะจัดเลยจัดเลยมีตัวมาบวกพร้อมบวกแน่นอนทุกคนเนาะในเครื่องมันเต็มแล้วนะด็อกเตอร์เออบ่ทันเต็มแต่ว่ามันคนมันลอยกว่าเครื่องนะจังหวะนี้เก็บไปหนึ่งตัวจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนไปทางอ่ามานทีเก็บไปคือเก่าทุกคนโอ้โหเฮาก็ได้คิวหนึ่งไปแต่ว่าสกิลรวมตอนนี้โอ้โหแต่ว่าเอาดัดเข้าไปจังหวะนี้ถูกเข้าไปสองมัดกับบ้านเย่ทุกคน โอ้โหโหดเป็นโหดสำหรับทีมเฮาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเมเซนตาก็เปิดหอกออกมาเสียบจุบเข้าเบ้าหน้าของออดัสนอนตายไปแต่ว่าสำหรับสกอร์เฮาตอนนี้ได้หกคิวไปแล้วทุกคนแต่ว่าสำหรับสกอร์ทีมก็สามสิบเก้าคิวเลยทุกคนเนาะต่อยี่สิบคิวโอ้โหผ่านมาต่อสิบเก้าคิวนั่นเองทุกคนเนาะเออคือว่าเฮาได้คิวลืนไปสิบเก้าคิวมา จังหวะนี้ก็ไปกับมานทิดทุกคนนะบ่ฮู้ว่าสิไปฮอดไสนี่พามานทิดไปจังหวะนี้รถมันไวเกินนะนะโอ้โหน่าเสียดายไปทุกคนเอาไปตำขอกหลอดก่อนนั่นเองทุกคน โอ้โหน่าเสียดายว่าจะพาไปตำแบบสวยงามแต่ว่ามาจังหวะนี้มิชินตาจะไปใส่จังหวะนี้เขามาใส่เลยใส่เลยมิชินตาเรียบร้อยทุกคนไปทางเวทเฮาได้คิวไป โอ้โหตึงเป็นตึงทุกคนเนาะหรือว่าตึงย้อนแทงนี่บ่ว่าแล้วสำหรับเครื่องนี้ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนเนาะจัดไปเลยทุกคนนะเดี๋ยวมาออกเครื่องเวทอีกอันนึงทุกคนเนาะจัดแบบแห้งๆเลยทุกคนอืม จัดให้มันมี damage แน่นะ
สำหรับจอนสันนี่มัน ถ้าว่าออกเบสเมื่อนี่ตั้มมาเดียวตายเลยอันนี้บ่ฮู้ทุกคนแต่ว่ามันสิบางเกินไปทุกคนเฮาเฮ็ดต้องเป็นแทงเอ้ยแต่ว่าเปิดสตาร์ทเครื่องตะกี้นี่ก็เรียบร้อยเลยทุกคนบ่ทันฮอดสายต่ำๆกำแพงบ้านตายก่อนแล้ว แต่ว่าจังหวะนี้พร้อมจัดอยู่ในบ้านเลยเอเมอร์ลดาจะเย็นออกมาก่อนจังหวะนี้ว่าจะได้ออรูดออกมาจัดกันเลยโอ้โหกอคาเฮาขึ้นเกือบเต็มเลยจังหวะนี้จัดเลยยืนซัดเลยจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนว่าโอ้โหถือว่าเอเมอร์ลดาเก็บไปเฮาบ่ได้จักคิวเลยแต่ว่า โอ้โหการซวยของเฮานี่ซาวคิวไปเลยทุกคนมา จังหวะนี้ทีมเฮาก็สิจัดกันเลยบ่หรือแนวใดนี่แต่ว่าเลือดนี่ก็บ่ทันเต็มเลย อ่าเดี๋ยวขอเคลียร์คลิปเข้าไปก่อนเพื่อนหาจังหวะเดี๋ยวจะพาสิ่งเดี๋ยวกลับบ้านก่อนเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีซินตาเข้ามาจังหวะนี้มีซินตามีซินตาบ่เออเปิดอันตีเข้าไปจังหวะนี้เหยียบคันเร่งจำเลยเข้ามาตามตูมไปบาทนึงจังหวะนี้สิรอบ่เรียบร้อยไปแล้วเฮาเก็บไปดีแต่ว่ามีกอขึ้นสีขึ้นมาจังหวะนี้อลอดอลอดคันเกณฑ์แล้วก็ต้องนำมาอลอดจังหวะนี้ไว้จะได้เดียวสิเปิดไฟเอาตาเนียงใส่ตามันน่าจะแสบตาแน่นอนทุกคนเนาะสุดท้ายแล้วเรียบร้อยทุกคน โอ้โหถือไฟแสงสีหยัดเข้าตามีแต่ว่าตาแตกนอนรับฟันดีไปเลย เอาโอเคเนาะทุกคนเนาะปัจจุบันคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะขอย้ำไปหนึ่งที่ทุกคนเนาะกดติดตามเป็นกำลังใจให้เป็นหนึ่งคลิปต่อๆไปนะทุกคนสำหรับจอห์นสันแต่ว่ามาจังหวะนี้สตาร์ทเครื่องขึ้นมามาก็มาที่จังหวะนี้พามานทีเข้าไปหาไลล่าทุกคนแต่ว่าไลล่านี่บ่ฮู้ว่าอยู่ไสจังหวะนี้ทุกคนเฮ้ยไลล่าอยู่เล่นลุมทุกคนพอดีเลยจังหวะนี้ทุกคนโอ้โหสิรอดหรือบอจังหวะนี้จังหวะนี้ตามเข้ามาทุกคนไลล่าบวกกับอันนี้ทุกคนโอ้โหเรียบร้อยเลยทุกคนไลล่าบวกกับออดัสพอดีงามกับตอนที่ว่าเฮาขับรถเข้ามาเหยียบคอเราก็เป็นจะเรียบร้อยเลยทุกคน โอ้โหถือว่าได้คิวไปแต่ว่าจังหวะอยู่หลอดทุกคนว่าจะได้ม่านทีเขาไปเก็บออรูททุกคนเนาะน่าจะมาแย่งหลอดกันหรือแนวใดอันนี้บ่ฮู้ทุกคน แต่ว่ามาจังหวะนี้เดี๋ยวมาจัดกันเลยทุกคนทีมเฮาสิเข้าไปจบเลยบ่หรือแนวใดจังหวะนี้ได้สู้โอ้โห เดี๋ยวมาสวยทั้งอันนี้ทุกคนแต่ว่าอ่าอลอดนี่ก็โอ้โหร้อยอยากร้อยแต่นักเวทนะทุกคนเพราะว่านักเวทมันบ้างอะนะเออสำหรับตัวละครเวทจังหวะนี้มาบวกกันอยู่เล่นกลางทุกคนทุกคนสุสากันทุกคนมานทีนี่แม่งโหดเป็นโหดทุกคนสลับทีมเฮาโอ้โหมันอย่าเกินทุกคนมายกพวกมาตีกันอยู่เลนกลางเลยแต่ว่าทีมเฮาหลอดมาหมดทุกคนเออตายไปตัวหนึ่งทุกคนสลับออดัสมาจังหวะนี้กลับมาบ้านเพิ่มเลือดทุกคนเนาะอันตีก็พร้อมแล้วแต่ว่าเอมเมอร์ลัดดากับฟิกเกอร์มาเออโมเมนฟิกเกอร์อ่าวาร์ปมาหาอยู่ทานเลยทุกคนเนาะจังหวะนี้คือรถเดียวพี่จะพาสิ่งไปจังหวะนี้เดี๋ยวจัดกันในคาบานเลยทุกคน
ว่า
จังหวะนี้สปีดไวเป็นไวเลยทุกคนโอ้โหแห้งเป็นแห้งเลยจังหวะนี้เข้ามาว่าจะได้ตัวใดที่เป็นตัวซวยจังหวะนี้ทุกคนเอเมอร์ระดาเก็บไปได้หรือบ่เรียบร้อยทุกคนเก็บไปหนึ่งตัววาสิตามเลยล่ะแต่ว่าไปถือเดียลอตทุยไปถืออลอดเองทุกคนเนาะก็ถือว่าเก็บไปหนึ่งตัวทุกคนจังหวะนี้ออดัดบินเข้ามาทุบมาเดียวกับบ้านเย่เลยทุกคนโอ้โหแม่งแห้งเป็นแห้งเลยสำหรับออดัดแต่ว่าสุดท้ายนี่มันทิดกับอดบอไว้ทุกคนเขามาจัดอยู่ในนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาไปอยู่ในวงรอบของมิซินตาทุกคนโอ้โหถือทหารมิซินตา โอ้โหเอาหอกสอบทุยเอาหอกสอบ <laughs> เอาหอกเสียบเรียบร้อยเลยทุกคนนะเพราะว่าเขาอยู่ในวงรอบตัวนั้นมันจะล็อกสกิลไว้นั่นเองทุกคนก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้ก็เลยตายไปสำหรับมานทิศถ้าว่าอยู่ดีๆนี่บอกเลยว่าบ่ไหวมานทิศแน่นอนแต่ว่ามาจังหวะนี้รถแม่งแฮงเป็นแฮงทุกคนเจือเป็นเจือจังหวะนี้โอ้โหน่าเสียดายไปทุกคนถ้าเฮาไปซื้อเลยก็น่าจะต่ำแล้วทุกคนโอ้โหแต่ว่าเอเมอร์ลดาก็จะได้พิมพ์บอกแล้วว่ากำลังมามาแล้วเพิ่นว่าแต่ว่าสุดท้ายก็ไปบ่ฮอดซันและต่ำคอกงัวก่อนทุกคนเอ้ยมาจังหวะนี้อย่าเปิดโล่งมาทางหลังทุกคนไปจับได้ล่าจังหวะนี้ได้ล่าไล่ล่าเรียบร้อยทุกคนมานทิศอดาบสองอันเสียบเข้าเบ้าหน้าเรียบร้อยเลย โอ้โหมันจะเกินนี่แต่ว่าจังหวะนี้อลอดอลอดจัดกันบ่อลอดโอ้โหแหงเป็นแหงเลยสำหรับอลอดแต่ว่าจังหวะนี้อันตีมาแล้วเดี๋ยวเปิดอันตีขึ้นเลยทุกคนบ่มีคนขี่นำก็จัดไปคนเดียวเลยพร้อมด้วยออดัดบินมาจังหวะนี้ว่าจะได้ทุกคนเอาเก็บไปได้หรือบ่ตัวนี้เรียบร้อยทุกคนโอ้โหเป็นทางเขาที่ว่าเก็บไป มันจะเกินอะไรทุกคนนะจังหวะนี้ทีมเฮาน่าจะจบได้แล้วทุกคนอืมเพราะว่า อ่าภายคนในกามก็นอนตายไปหมดแล้วยังเหลือแต่สู้จังหวะนี้สู้ตัวเดียวมันที่สิจัดเลยบ่มันทิศโอ้โหเฮาก็พร้อมแทงให้แน่นอนจังหวะนี้มันทิศเขาไปแล้วเดี๋ยวเขาไปแทงให้จังหวะนี้โอ้โหเฮาต้องถอยออกถอยเขาแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นทางอ่ามันทิศที่ว่าเก็บไปได้ทุกคนนะสลับสู้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มันทิศก็บ่ได้ยื้อเวลาไว้เลยทุกคนเนาะจัดกันไปแตกเป็นแตกเลยทุกคนเฮาฝ่าวจบอย่างเดียวเลย เอาทุกคนก็สิเป็นจังได๋ทุกคนสำหรับการหลินจอนสันครั้งแรกของเบโนหนึ่งทุกคนนะทุกคนออกความคิดเห็นนำแน่ทุกคนเป็นแนวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์อ่ากดติดตามมาแน่ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันแหละว่าเป็นจังไดทุกคนสำหรับตัวละครจอนสันนี่ก็คือสีฮูแหละนี่ว่าเป็นตัวละครแรกอ่าของการหลินแทงของเฮาทุกคนนะสำหรับจอนสันโอ้โห ก็ถือว่าอืมตึงพอสมควรนะทุกคนเนาะเออแต่ว่าก็ได้ เอ็ม วี พี อีกอืมจักตึงบ่ตึงเลยทุกคนมันได้ เอ็ม วี พี นะมันจะเกินนะนะและสำหรับเครื่องก็จะประมาณนี้ทุกคนอืม อาจจะออกเป็นตัดเลือดอะไรก็ออกก้อสะท้อนแล้วก็ออกเป็นอ่าอิหยังว่ามีดอิหยังว่าตัวนี้นี่นะสลับเครื่องเวทมันจะเจาะเกาะทุกคนนะครับตัวนั้นแล้วก็ตัวนี้ อ่าลูกแก้วอืมสีฟ้าเนี่ยมันจะความแห้งอิหยังจักอย่างนะบ่ฮู้เด้อทุกคนสำหรับเครื่องเวทถ้าว่านักสู้นี่เออพอบ่ฮู้อยู่แต่ว่าเฮาฮู้แต่ว่ามันแห้งก็เลยจัดกันไปเลยทุกคนนะสำหรับเครื่องก็อ่ะประมาณนี้แหละแต่ว่ามันสิบ่หนาปานใดเด้อทุกคนนะมันจะแห้งแต่ก็บ่หนาปานใดแต่ว่าสำหรับสิแท่งเฉพาะเลยนี่ก็ออกเป็น อ่ากอหมดเลยก็ดีคือกันทุกคนสำหรับจอห์นสันออกเป็นกอสะท้อนสองอันยิ่งดีทุกคนนะเพราะว่าอ่ามันจะเพิ่มเลือดขาวขึ้นได้หลายที่สุดทุกคนนะสำหรับอ่าจอห์นสันทุกคนโอเคทุกคนนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนพบกันในคลิปหน้าคอนเทนต์หน้าทุกคนว่าสิมีคอนเทนต์ใดอ่ามาฝากมาตอน เอฟ ซี มาทุกคนเนาะ เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายพบกันในคลิปหน้าเด้อ